ผมจะพาไป
สวัสดีค่ะ
อืม
คลิปนี้ทางชีลองฟาร์มเจอนะคะ แพะเล็กของเรานะคะ คลอดได้สามวันนะคะ
เป็นหวัด
นี่นะคะ อาการนะคะจะเป็นซึมๆเนี่ยค่ะ หลังจากที่เจอฝนทั้งฝนทั้งยุงนะคะ อันนี้เขาจะมีคู่แฝดนะคะ เป็นแฝดผู้เมีย นี่ทางเราก็กลับมาจากเลี้ยงวัวนะคะ แต่เราสังเกตดูแล้วนะคะ ท้องเขาจะเหี่ยวเหี่ยวแวบๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินนมนะคะ มันจะดูแล้วก็ดูเดินไปไหนได้ปกตินะคะ แต่แบบดูซึมซึมเสื่องซึมนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่กระตือรือร้นนะคะ เหงาเหงาหงอยหงอยนะคะ ถ้าเป็นทางนี้เราก็จับนะคะ หูเขาก็จะเย็นนะคะ ตรงปลายหูเย็นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีคู่แฝดอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นวิธีโบราณนะคะ
การรักษา
แต่ว่าพูดถึงถ้าใครมีประหลอดใช้ประหลอดได้นะคะ แต่ทางเราไม่ใช้นะคะ ตอนนี้เพราะว่าเราพอจะรู้นะคะ แล้วก็การสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเขากินนมเขาก็จะเหมือนแบบร้องแอ้แอ้บ่อยๆนะคะ แบบประมาณว่าเจ็บปากนะคะ
จะบดยาใช้
นี่นะคะ ดูนะคะ เขาจะเป็นแบบหงอยเหงานะคะเนี่ยค่ะ ปากเปิกเย็นๆนะคะเนี่ยค่ะ
ว่าหมูมันจะเป็นแนวเนี้ย
หิวนมนะคะ นี่เราก็ชงนมไว้แล้วนะคะ แต่ทีนี้เพื่อความชัวร์นะคะ
การรักษา
เราก็จะให้ยาพารา บางคนก็จะใส่ที่นมนะคะ แต่แพะเล็กบางตัวมันจะกินนมไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ยาบดนะคะ เราจะใช้ที่ยาแก้แพ้นะคะ แก้แพ้ของคนนะคะ เราจะให้ครึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็จะให้พาราเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ พาราเราแบ่งเป็นสี่
ที่เที่ยว
สี่ส่วนนะคะเราเอาส่วนหนึ่งนะคะ
พาใส่ไปแล้ว
เพราะว่าแพะเขาเล็กมากนะคะ
บดละเอียด
เดี๋ยวเราไปทำยารักษาเขานะคะ แต่เราจะใช้สลิงนะคะ ดูดป้อน แต่บางคนก็จะใช้ถ้าแพะกินนมเก่งอยู่นะคะ ยังก็ใส่ไปในนมก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เรากลัวว่าแพะจะได้กินยาน้อยนะคะ เราก็จะใช้สลิง
จะไปอยากนุ่ม
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ยาแก้แพ้นะคะ ยาแก้แพ้ของคนนะคะ
บอก
เราให้ครึ่งเม็ดนะคะ ครึ่งเม็ด นี่นะคะ ครึ่งเม็ด แล้วก็พารา พาราเราก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ
เดี๋ยว
แบ่งเป็นสี่ส่วน
ดึงออก
เราเอามาส่วนหนึ่งนะคะ
บดละเอียด
แล้วก็มาละลายน้ำนะคะ แล้วก็ใช้สลิงดูดนะคะ ให้แพะกินนะคะ เพราะถ้าทำแบบนี้มันจะได้กินเยอะนะคะ ถ้าแต่ถ้าแพะยังกินนมเก่งอยู่ก็ป้อนละลายใส่นมแกะกะว่าให้เขากินพอหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาละลายยากัน
บอกดัง
ต่อ
ๆแต่งนั่งแต่งไว้นั่งบ่ได้เฮ็ดแตกเฮ็ดเต็น
อันนี้เราก็ละลายใส่น้ำนะคะ ละลายใส่น้ำ
บอกดังๆ
ยังไม่ละลายนะคะ
อืมแบบนี้ข้าว
สีแผ่นนี้ได้เลย
ฮ้อนหลาย
เลย
ละลายจนกว่ายาจะละลายนะคะ หรือบางคนจะใช้วิธีใส่ถุงแล้วก็บดเลยนะคะ ทุบๆๆๆให้แตก มันจะไวดีนะคะ <coughs> โอ้ย ผู้ใดขวบพริกวะ
มีถั่วดกทั้ง
อืม
นี่ตาให้กินเนาะ
เห็นเห็นชัดยังวะ อันนี้เราก็ยาของเราละลายแล้วนะ
พอดีเลยเหรอ
กินได้ด้วย
คะ ยาละลายแล้วเราก็จะไปป้อนแพะเลยนะคะ
อ่อน เออ
โดยใช้สลิงนะคะ
ดู
สลิงดูดเอายาของเรานะคะ นี่นะคะ เพราะว่าตัวยาบางครั้งนะคะ แพะมันก็จะหกเรี่ยราดเราก็จะอาจจะเพิ่มยาเข้าไปหน่อย หรือจะป้อน เช้าเย็นนะคะ หรือถ้าใครมีเวลาก็กลางวันอีกก็ได้นะคะ
อาการมันดีขึ้นมาเพิ่ม
แล้วก็ดูอาการไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเน้นมาแพะพี่
กับทุกน้องใจ
เลิก
แต่แม่
อันนี้ ชัดเจนป่ะ
โอ้
<laughs> อันนี้เรามาป้อนแพะนะคะ นี่นะคะ ยา เราป้อนด้านข้างนะคะ อันนี้แพะเขาไม่ค่อยมีแรงนะคะ นี่นะคะ
ยาก็เป็นนมเดี๋ยว
ใครกับฟูแก้ว
แล้วก็ค่อยๆดูดเอากดสลิงไปเรื่อยๆนะคะ นี่มันขมนะคะ
ยกคอยกคอขึ้น
ไม่เป็นไรนะคะ
ยกคอขึ้นจะได้สำลัก
ตอนตอนนั้นป้อนบ่เห็นนั่น
ป้อนทีละนิดทีละนิดนะคะ เพราะว่าแพะเป็นแพะเล็กนะคะ
ยับเข้าไปใกล้ๆ
ระวังมันจะสำลักนะคะ
ตอนป้อน
อันนี้เขาเขาเหนื่อยนะคะ
แต่มันหักก็ได้นะ
สูงไปใกล้
ถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาก็จะเดินนะคะ ถ้าแพะ
คอแดง
ดึงขึ้นมาเห็นแบบตอนป้อนเลยวัน
อุ้ยแข็งแล้ววะ
โทรศัพท์หลังนอนนะก็ถือไว้ นอนได้ก็ตอนนั้น
แยงไฟอยู่
น้ำลายก็ฟูมปากนะคะ
ยกคอไว้
หิวน้ำเหรอวะ
ขมขมนะคะ ขม
เอ๊ะว่ามันสงาบสงาบมันสิคง
เออถือ
ป้อนเข้าด้านข้างนะคะ
วัน
ไม่ใช่ป้อนครั้งเดียวนะคะ เพราะเป็นแพะเล็ก
แงกแล้วเพียหาแยกผันเพียค่อยเห็น
ทีนี้เราก็จะป้อนนมนะคะ เพราะว่าเขากินนมแม่ไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ยา
บ่เห็นจั่งใดวะ
ไอ้นมส่วนมากแพะเล็กจะมีปัญหาเรื่องท้องเสียนะคะ
ให้กับการสำลัก สำลักนม
กินลูกกิน
แงก
ไม่ให้คนบอกบอกว่าเห็นมันนั่น
อุ้ยบักหลาหน่อย อ่ะ นี่นะคะเราก็ต้องช่วยหน่อยค่ะ บีบปากเลยนะคะ
มันฟึด
เหมือนว่าเขาเจ็บปากนะคะ เหมือนไม่อยากดูดนม
มันฟึดหนีด้วย
ก็บีบช่วย อ่ะ อ่ะ กินกินกิน
ว่าดังๆอยู่ไกลไหม
ถ้าในกรณีนะคะ
ใช้ถัง
บางครั้งเขาไม่กินนะคะ
ใช้สลิง
เราก็อาจจะใช้สลิงนะคะ
ดู
ให้เขากินได้สักหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ
สรุปสรุปไม่พอแล้ว
นี่นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ค่อยๆป้อนนะคะ
สรุปได้ก่อนสรุป
อันนี้คลิปแพะเป็นหวัดนะคะ
การรักษา
น่าจะเป็นหวัดนะคะ การรักษาแพะเป็นหวัดนะคะ แพะเล็กนะคะ
อายุได้ประมาณสัปดาห์
สามมื้อ
สามวัน
โอ้มันก็ใหญ่ด้วยเนี่ย
เพราะว่าที่คอกที่ฟาร์มก็จะมีปัญหาเรื่องยุงนะคะ ตอนนี้ยุงเยอะมาก
มีฝนด้วย
แพะแกะของเราจะอยู่ที่นานะคะ เพราะว่าน้ำเยอะนะคะ ตอนนี้
ยุงเยอะฝน
ยุงก็จะเยอะนะคะ
ฝนก็ตก
ก็จะมีปัญหาเรื่องยุงนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ ยุง
เอาแค่นี้ก่อนเลย
แต่บางคนถ้ากางมุ้งก็จะดีนะคะ แต่ทางเราไม่มีมุ้งนะคะ มีมันก็เอาไม่อยู่นะคะ คอกเราไม่มาตรฐาน
กินเนื้อแค่นี้ก่อน
ค่ะ ก็ป้อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ป้อนพอประมาณก็ได้นะคะ เพราะว่าแพะ แพะไม่สบายก็จะมีปัญหาเรื่องระบบย่อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้กินเยอะนะคะ กินแค่พออยู่ได้นะคะ
แค่นี้ละ
อ่ะ เอาเลยสิ
เอาแค่นี้ละพอ
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้ามีประโยชน์ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าเข้า